ประตูนี้มันปลอม เจ้าต้องทำลายม่านพลังเสี้ยวมิตินี้ลงก่อน บัดซบหรือว่าข้าต้องมาตายอยู่ที่นี่จริงๆหรือ ไอ้หยาไอ้หยาท่านมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ เซียวยูไอ้หยาไอ้หยาในที่สุดข้าก็พบท่านเสียที ฮ่าฮ่าดีจริงดีจริง เซียวยูรีบหนีแล้วเข้า หือ เซียวยูบอกพี่ชายซิว่าแสงที่ออกมาจากตัวเจ้าเมื่อครู่นี้คืออะไร ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกครั้งที่ข้าพบเจอกับเรื่องสนุก มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปเอง เจ้าพบสมบัติล้ำค่าเข้าแล้ว หากเจ้านำเด็กนี้ไป เจ้าไม่ต้องปกป้องนาง แต่นางจะปกป้องเจ้า นี่เจ้าต้องการให้ข้าใช้นางเป็นโล่งั้นเหรอ ข้าไม่มีทางทำแบบนั้นเป็นแน่ งั้นก็แล้วแต่เจ้า คิคิเสี่ยวอยู่หรือว่าพี่ชายถูกจับ จึงได้มาตามหาท่าน ว่าแต่เสี่ยวอยู่เจ้าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร ท่านหมายถึงสิ่งนี้ใช่หรือไม่ อืม ข้าก็แค่เพียงเดินเข้ามายังไงเล่า ท่านเองก็ลองเดินไปกับข้าด้วยสิ ตามข้ามาเลย ที่นี่มัน หรือว่าที่นี่จะเป็นคลังสมบัติของหมู่เกาะสังหารอมตะ บัดซบข้าไม่มีทางเก็บเอาสมบัติพวกนี้ไปได้หมดแน่ ทุกที่ล้วนอันตรายแต่ว่าทุกครั้งย่อมมีทางเลือก หรือว่าเจ้าต้องการให้ข้าดูดซับทรัพยากรพวกนี้งั้นเหรอ เจ้าต้องการละทิ้งทรัพยากรพวกนี้อย่างนั้นหรือ ไม่มีทาง พลังของข้าเพิ่มสูงขึ้นมาก ขอบคุณท่านหญิงหยาเฟยสำหรับของขวัญจำนวนมหาศาลที่มอบให้ในอนาคตข้าอู่ซิงจะตอบแทนบุญคุณนี้ ไอ้หยาพี่ชายท่านแข็งแกร่งมากเลย ท่านทำเช่นนั้นได้อย่างไรช่วยสอนข้าหน่อยสิ พี่ชายเป็นคนตะกละตัวเจ้าออกจะน่ารัก หากสวมปามข้อของอย่างตะกละตะกามเดี๋ยวจะไม่มีใครชอบนะ ข้าไม่ต้องการ ข้าไม่ต้องการให้ใครมาชอบข้า คนพวกนั้นมันเลว มีเพียงพี่ชายที่ปรารถนาดีต่อข้า เสี่ยวอยู่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าปรารถนาดีต่อเจ้า เฮ้อ ข้าเสี่ยวอยู่ไม่ใช่คนโง่เขลาย่อมแยกแยะได้ว่าผู้ใดดีผู้ใดเลว พี่ชายพวกเราออกไปหาอะไรสนุกสนุกข้างนอกทำกันเถอะ อืม เดี๋ยวพี่ชายคนนี้เล่นสนุกเป็นเพื่อนเจ้า แต่ว่าคราวนี้พวกเราอย่าเข้าไปใกล้ล่ะ สร้างมีพลังที่สูงเหลือเกิน นี่คือการต่อสู้ที่แท้จริงของระดับป่ายุนงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าหยาเฟยจะใช้มหาศาลอาวุธของนางแล้วล่ะ ข้าสู้กับปีศาจตนนี้มาเกือบสองชั่วยามแล้ว หากเรื่องนี้แพร่กระจายข้าจะเอาหน้าไว้ที่ไหน ตอนนี้ข้าต้องรีบปราบมัน มัดไตต้องห้ามคมกระบี่สังหาร ทรงพลังนักมันเป็นทักษะการต่อสู้ระดับเก้าหรือไม่ มันคือทักษะการต่อสู้ต้องห้าม ทักษะการต่อสู้ทั่วไปมันมีขีดจำกัด ทักษะการต่อสู้ที่เหนือกว่าระดับเก้านั้นจะถูกเรียกว่าทักษะการต่อสู้ต้องห้าม ต้านต้านหากใช้ทักษะนี้มันจะรับผลสะท้อนกลับของมันหรือไม่ ได้รับสิ ทักษะการต่อสู้ต้องห้ามมีอยู่สี่ระดับคือมัตไตต้องห้ามพิภพต้องห้ามเทวโลกต้องห้ามและเทพเซียนต้องห้าม หากอยากลดความรุนแรงของผลสะท้อนกลับมีเพียงสองวิธีเท่านั้น วิธีแรกคือเข้าใจในทักษะการต่อสู้ต้องห้ามอย่างถ่องแท้ ยิ่งเข้าใจลึกซึ้งเท่าใดก็ยิ่งมีโอกาสลดความรุนแรงเท่านั้น วิธีที่สองก็คือการหยิบยืมพลังจากกลุ่มพลังอื่นเพื่อใช้ทักษะการต่อสู้ต้องห้าม แม้ว่าจะมีผลสะท้อนกลับแต่ก็ไม่มาก หยาเฟยใช้มหาสัตตาวุธเพื่อลดผลสะท้อนกลับของทักษะการต่อสู้ต้องห้าม หืม เจ้ามีฝีมือค่อนข้างดีที่รับทักษะการต่อสู้ต้องห้ามของข้าได้นานขนาดนี้ ข้าเลยอยากรู้เสียจริงว่าเจ้าเป็นภูตปีศาจชนิดใด แย่แล้วข้าไม่สามารถให้นางหรือใครหน้าไหนแตะต้องภูตปีศาจตัวนี้ได้ เสี่ยวอยู่เจ้าช่วยพี่ชายนำภูตปีศาจตัวนั้นมาได้หรือไม่ ช่วยสัตว์ประหลาดกินคนตัวนั้นเหรอก็ได้ตกลงคอยดูฝีมือของข้าให้ดี พี่ชายข้าพามาแล้ว รวดเร็วยิ่งนัก พี่ชายจับข้าให้แน่นผู้หญิงสาวเร็วคนนั้นกำลังตามพวกเรามา ข้าไม่เคยยั่วยุเจ้าเหตุใดถึงกล้าทำเช่นนี้กับข้า ข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ นี่งั้นเหรอข้าขอดูหน่อยว่าเจ้าจะรวดเร็วอย่างที่ผู้คนเขาเล่าขานกันไว้ว่า ไม่มีผู้ใดตามเจ้าทันได้ ดูเหมือนจะมีคนช่วยมันสองคนนอกจากปานอนแล้วอีกคนคือใคร พลังในตัวของนางนั้นช่างลึกลับยิ่งนัก ห้องโถงหมู่เกาะสังหารอมตะใครหน้าไหนบังอาจกล้าขโมยของจากหมู่เกาะสังหารอมตะ เรียนท่านหญิงหยาเฟยสมบัติทั้งสามตำหนักถูกขโมยจนเกลี้ยงเลย ใครมันเป็นใคร